คุณสามารถปลอดภัยจากกระแสไฟฟ้าง่ายๆด้วยสิ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กล้วย พี ที ไอ Group Marketing Engineer ค่ะ ปัจจุบันมีอุปกรณ์มากมายที่จะช่วยป้องกันกระแสไฟฟ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าถุงมือ หรือแม้แต่ชุดป้องกันกระแสไฟฟ้า แต่เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะ คุณสามารถปลอดภัยได้ง่ายๆ เมื่อติดตั้งแผ่นยางฉนวนไฟฟ้า ElectroMer ค่ะ แผ่นยางฉนวนไฟฟ้า ElectroMer เป็นแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าแบรนด์แรกในประเทศไทย ที่ผ่านการทดสอบตามมาตรฐาน ไอ อี ซี Class ศูนย์ Class หนึ่ง Class สอง Class สาม และ Class สี่ ค่ะ ทั้งนี้แผ่นยางฉนวนไฟฟ้า ElectroMer เรามีแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าที่พร้อมจะส่งมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ ที่ ElectroMer เรามีแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าให้คุณได้เลือกถึง สี่ รุ่นค่ะ แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าผิวเรียบเป็นแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าที่โรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เลือกใช้มากที่สุดค่ะ เรามีให้คุณได้เลือกใช้ทั้งสีดำ สีเทา สีเขียว และสีส้มค่ะ หน้ากว้างก็มีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่ง เมตร ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าแบบมีลายดีที่สุดสำหรับงาน offshore ค่ะ มาพร้อมลวดลายให้คุณได้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลายเหรียญ ลาย diamond ลาย checker หรือลายล่องค่ะ แผ่นยางฉนวนไฟฟ้ากันลามไฟถือว่าเป็นแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าสุดยอดแห่งปีเลยค่ะ นอกจากป้องกันกระแสไฟฟ้าแล้วยังป้องกันการลามไฟได้อีกด้วยค่ะ และใหม่ล่าสุดแผ่นยางฉนวนไฟฟ้า AirTech ทนแรงดันไฟฟ้าสูงบนความบางเบา แผ่นยางฉนวนไฟฟ้า ElectroMer การันตีความปลอดภัย เรามีใบ cert รับรอง ซี โอ เอ และผลทดสอบจากห้องแลบที่ได้มาตรฐานค่ะ เรามีทีม sales engineer ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางให้คำแนะนำในการเลือกใช้แผ่นยางฉนวนไฟฟ้า และการติดตั้งแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าอย่างปลอดภัยค่ะมาพร้อมทีมติดตั้งที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางค่ะ และดูแลการติดตั้งแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าโดยเจ้าหน้าที่จปของทางแบรนด์ ElectroMer ค่ะ ElectroMer เราจัดส่งสินค้าให้ฟรีค่ะ และที่สำคัญแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าคุณจะได้รับการประกันสินค้า หนึ่ง ปีค่ะ ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผ่นยางฉนวนไฟฟ้า และรับบริการติดตั้งแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าได้ที่แบรนด์ ElectroMer ค่ะ